สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูแลรักษา แม็กนะครับ ของรถทัวร์กันนะครับ เวลาวิ่งงานแล้ว ไปเจอฝนนะครับ เจอฝน เจอฝุ่น มันจะทำให้มันเหลืองอย่างนี้เลยครับ เป็นคราบนะครับ เป็นคราบน้ำคราบดินนะครับ มันจะไม่เงาครับ ไม่สวย ที่เราจะใช้ขัดวันนี้ก็คือ นี่ครับ ผมผสมไปนิดนึง จะเป็น ไข่ปลาวาฬนะครับ แล้วก็น้ำมันก๊าซ ไข่ปลาวาฬ ทุบให้มันเป็นผงอะครับ แล้วก็ใส่ในขวดไว้ น้ำมันก๊าซเราก็เทผสมแล้วเขย่าเขย่าให้มันละลายครับ แล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับ มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขัดให้ดูนะครับ ว่ามันจะเงาขนาดไหน อันนี้ขัดไปนิดนึงนะครับ เราก็ ใส่กระดาษทิชชู่ไปเลย แล้วก็ขัดครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มัน ออกเป็นสีดำๆเลยนะครับ ลูบไปเรื่อยๆครับ เราไม่ต้องลูบทีเดียวหมดนะครับ เราค่อยๆลูบไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ทีเดียวหมดอ่ะมันจะแห้งแล้วมันจะขัด เช็ดยากนะครับนี่ครับเริ่มดำแล้วเห็นไหมเริ่มดำแล้วเอาจนกระดาษทิชชู่อะดำแบบนี้เลยนะครับ เราก็ขัดไปเรื่อยๆ ตามซอกตามมุมก็ขัดไป ขัดขัด ตามขอบนะครับ เวลาลงแว็กยางดำนะครับ มันก็โดน แม็กเราทำให้แม็กเป็นคราบนะครับ เวลาล้างไม่ออกนะครับ เป็นคราบแบบนี้ ขัดจนให้ทั่วนะครับ เราอยากให้เงาตรงไหนขัดให้หมดนะครับ ถ้าขัดไม่หมดมันก็จะเป็นด่างเป็นวาวไปเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาทิชชู่ สะอาดอีกทีนึงนะครับ ถ่ายมือเดียวลำบากหน่อย นี่ครับเราก็เช็ดไปเลย นะครับความแตกต่าง ครับ มันเงาเลยนะครับ ยิ่งขัดยิ่งเงาครับ เห็นไหมครับ